ที่สะสมสร้างมา จงนำพา เอฟ ซี สายบุญสู่ผู้สู่คนให้ได้โชคได้ลาภเป็นตัวเลขตัวเบอร์เบิกทรัพย์สินเงินทองได้นะคะ ค่ะสำหรับตัวเลขตัวเบอร์นะคะ ให้เป็นแค่แนวทางนะคะเด้อสำหรับแม่ครูจะมา ให้ว่าคำนวณให้ได้ก็คือ
ได้
สองกับเจ็ด
จับนี่
มาสองกับมาเจ็ดนะคะให้ว่ามาสองกับมาเจ็ดเด้อค่ะเด้อค่ะ ผู้ใดมักตัวใดจังหยิบจับใช้ใส่นะคะ บางเทื่อบางที่มันก็แล้วแต่บุญวาสนาของเฮานะคะ ว่าหันของแม่ครู่มาเขาอยู่เด้เนาะยิ้มศูนย์กับหามันเป็นศูนย์เนี่ยก็ศูนย์สี่สี่
ครับผม ครับศูนย์ซีซีครับ
ค่ะแต่ว่าเป็นสามตัวนะคะ
ครับ
ค่ะของเสี่ยจวนกับเขานะคะแต่ว่ามื้อนี้เสี่ยจวนว่าท่านรายงานตัวค่ะเดี๋ยวจังไดสวยเดี๋ยวแม่ครู่ก็สิบอกทั้งยิ้มนั่นล่ะ
ครับผม ครับผม
เดี๋ยวสิได้เว้าให้ อีพ่ออีแม่เฮาฟังนะคะ เมื่อคืนแม่ครู่ไปนั่งภาวนานะคะ ไปอยู่ตอนหน้าเจ้ายา เก้าเสียนนะคะ ไปกับสังเสยบัดที่นี่ ก็เลยนิมนต์ปู่เนาะเพิ่นก็เลยให้เสียงทายเอาถูกมานะคะ ถูกมากำหนึ่งแต่เพิ่นเอาออกเอาออกออกเหลือแค่สามสิบเป็นบอลอาเหียน เออค่าเหียนผู้นับสามสิบเก้านะคะ ถูกนะ สามศูนย์นะคะสามศูนย์
อืม อือฮึ
สามสิบก็คือสามศูนย์
ครับ
ค่ะ อันนี้ก็อย่าลืมนะคะบัดที่นี่ปูแล้วก็เว้าเรื่อง จุดธูปเมื่อวานเลยค่ะสองหกเก้ามันก็ยิ้ม
ครับผม
สองหกเก้า แม่ครู่ก็เลยไปเสี่ยงว่าให้ฝันเกี่ยวเด้อปูเด้อมันสิเป็นตัวใดให้นิมิตฝันนะสั่นเมื่อคืนฝันเห็นผู้หญิงตายแม่แม่ครู่ฝันนึกแม่นเลขตายตัวแล้วก็บ่จัก
อืม ครับ
ตายเพิ่นเอาไปดอยไว้สั่น แต่บ่รู้ว่าบ้านเลขที่ไสคือสิแม่นบ้านเลขที่แม่ครู่ก็บ่จัก
<chuckles>
เพราะว่ามันเข้ารถได้เจ็ดศูนย์นะเพราะว่าของแม่ครู่เฮ็ดได้สองกับเจ็ดแม่นบ่
เอ อ ครับ
สองกับเจ็ดก็บ่แน่นะคะ เพิ่นไปดอยไว้แม่ครู่ย่านว่าซั่นมันเป็นผู้หญิงแต่ว่าผู้ใดเข้ามาก็เข้าไปส่องเบิ่งเข้าไปส่องเบิ่งว่าเพิ่นตายแล้วว่าซั่นว่า หรือมันเลขจะตายตัวแล้วเนาะ
ครับ
ทีนี้พิจารณาเบิ่งนะคะ สำหรับแม่ครู่หยิบจับไว้ก็มี เก้าเจ็ดหนึ่งเจ็ดเจ็ดศูนย์เนาะค่ะเก้าเจ็ดศูนย์นั่นแหละค่ะเก้าเจ็ดศูนย์ก็เลขตัวเก่าตัวเดิมเพียงแต่ว่า ยอดเนาะค่ะ ยอดกฐินนะคะสามเก้าศูนย์เพิ่นมาร่วมใหม่อีกถ่ายอีกแปดเก้าศูนย์จังซี่ค่ะที่วัด ที่วัดศาสนุบลวรารามเนาะค่ะยอด
ครับผม
ก็ได้อยู่ที่สองหนึ่งแม่นวะ โอ้สองเจ็ดตัวนะ สองเจ็ดนั่นแหละสองเจ็ดหนึ่ง สามเก้าศูนย์เนาะค่ะปีนี้พิจารณาเบิ่งเด้อค่ะเด้อค่ะจังไดก็ แม่ครูให้กำลังแรงใจสู่ผู้สู่คนสู่ต่อไปเอาล่ำถวายบวงสรวงปู่เรียบร้อยก็สิได้คุยกับปู่เนาะค่ะแต่ว่าก็อาจจะบ่ได้นั่นเนาะ
ครับผม
ค่ะเดี๋ยวให้ยิ้มเว้าให้สรุปให้นะคะ อ่าบัดนี้ก็ล่ำบวงสรวงปู่อนันตะพร้อมกับบวงสรวงองค์เจ้าย่า อนันตะเสสะอำนาจบารมี จอมแห่งนาคราชเจ้าได้ร่วมเข้าเป็นหนึ่งเดียว จิตบ่คดบ่เลี้ยวได้ตั้งต่อภาวนา ปู่อนันตะลูกขอบารมีได้พึ่งพาย่ำมอง ขอล่ำถวายวันเป็นคำกลอนที่สูงสม ลูกขอไหว้เทพไทยบูชาเจ้าผู้ยศสูง จากกาวกำเมืองใหญ่บาดาล จากว่านานแสนนานก็บ่มีใครหู มีแต่ตำนานเจ้าอนันตะผู้ยิ่งใหญ่ลูกมาขอกราบไหว้ องค์เจ้าให้เบิ่งแยง สิมาลำบอกแจ้งคารวะองค์นาคโค ผู้ที่ครองบาดาลเสืบนานมาแล้ว จากว่าเป็นดวงแก้วแนวนิ่งคืออินแต่ง ขอถวายกราบไหว้วอนเจ้าให้ลำดู เป็นผู้เพียนดอกไม้ใบสีแต่งงามละหง ขอให้องค์นาโคเปิดที่ทางให้งามแจ้ง เอาเด้อคันว่าโยตองโยตองใบตองปิวแว่นลูกมาขอกราบเจ้าถวายท่านเบิ่งแยงเตรียมหมากไม้คารวะบูชาเป็นใบสีตาขอในพ่อนำคุณคำ โอวาทบายสีผู้มีวันทาพญานาคสักกาผู้บารมีขอให้ปู่ศรียาศรีปทุมมาขอกราบวันทาบารมีทุกพระองค์ ลงนอบน้อมจอมทำองค์พ่อขอให้ได้กราบไหว้ถึงไทยทั่วแดนทั่ว ทุกแห่งใต้ตำบาดาลขอให้ประทานพรลูกหลานให้อยู่ อนันตนาคราชองค์ใหญ่ขอวอนเทพไทยให้ช่วยดลบันดาลบารมีผู้กว้างใหญ่ไพศาลลูกขอกราบกรานหวังพึ่งบารมีอนันตนาคราชองค์ใหญ่ปกป้องหวยภัยให้ลูกหลานอยู่ดี เมื่อนี้ลูกได้ทำบายสี เมื่อนี้ลูกได้ทำบายสีขอพึ่งบารมีองค์ปู่ผู้ทรงธรรมนำคำเอาคำจากองค์อ่อนถวายแล้วจังฟ้อนจังฟ้อนโยย้อนก่อนตายม้วนเทพไทยกายเทพเวียงกายลูกขอลำถวายให้ปู่ฟังถึงฟอ โอว่าบายสีผู้มีวันทาพญานาคสักกาผู้บารมีขอให้ปู่ศรียาศรีปทุมมาขอกราบวันทาบารมีทุกพระองค์ลงนอบน้อมจอมทำองค์พ่อขอให้ได้กราบไหว้ถึงไทยทั่วแดนทั่ว ทุกแห่งใต้ตำบาดาลขอให้ประทานพรลูกหลานไทย อนันตนาคราชองค์ใหญ่ขอวอนเทพไทยให้ช่วยดลบันดาลบารมีผู้กว้างใหญ่ไพศาลลูกขอกราบกรานหวังพึ่งบารมีอนันตนาคราชองค์ใหญ่ปกป้องโพยภัยให้ลูกหลานอยู่ดี เมื่อนี้ลูกได้ทำบายสี เมื่อนี้ลูกได้ทำบายสีขอพึ่งบารมีองค์ปู่ผู้ทรงธรรมนำคำเอาคำจากองค์อ่อนถวายแล้วจังฟ้อนจังฟ้อนโยย้อนก่อนตายม้วนเทพไทยกายเทพแฟนกายลูกขอรำถวายให้ปู่ฟังถึงฟอ ค่ะเป็นการล่ำสักการะกราบไหว้ องค์ปู่พญานาคนะคะปู่อนันตนาคราชสุโกธนาคราชคือปู่เราพร้อมกับปู่นาโค ของเฮา ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ เอาวอนปูขอหวยก่อนก็ได้มันสิบ่ได้เด้ครับบ่วอน อ่าผ่านไปนะคะ รำบวงสรวงปู่อนันตนาคราชเอาบัดนี้วอนปู่ขอหวยซะกันนี่ล่ะหมองมันสำคัญ <laughs> คันบ่ขอหวยบ่ได้เด้ <laughs>
ทุกหลายเด้ ทุกบ่มีเสื้อผ้า ทุกบ่มีหลังคาพอได้สนพอได้อยู่ ลูกมาขอวอนผู้ กับผู้เทียนและดอกไม้มาขอไหว้ให้เบิ่งแน่ สาธุ สาธุเด้อ หัวสิมาให้ผู้บอกแกงแกงอ้อยแกงแกงฉลากกินแบ่งรัฐบาล อย่าให้ทุกข์ทรมานได้นั่งพิงนอเสาหัวได้นั่งพิง นอเสาหัว เมื่อนี้ลูกมาอธิษฐานเมื่อนี้ลูกมาอธิษฐานขอบนขอบ้านให้สงสารลูกแน่ที่นาที่บ้านก็ตามแต่เข้ามายึดแน่ลูกไม่เหลืออะไร เห็นใจลูกเถิดนาปูนาขอไว้บรรทาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเศรษฐกิจเดี๋ยวนี้คงอดตายลูกก็อาศัยพึ่งบารมี มีนามีบ้านมีรถเขามายึดหมดเอาไปจำเป็นปีเศรษฐกิจทั้งโควิดก็มีโรคร้ายราวีให้พ่อโดนบันดาล ขอวอนท่านเทวดาทุกเราขอวอนท่านเทวดาทุกเราลูกมาขอเบิ่งเจ้าให้นำคุ้มรักษาให้ลูกฟ้าคนกับลูกอดตายลูกที่ลำถวายให้ปู่เสียงทางนี้อัญเชิญเทพเทวารวมมิตร อัญเชิญเทพเทวารวมมิตรให้สิงสถิตอย่าให้ลูกอดตายเหลืออยู่มีแต่ลมหายใจเหลืออยู่มีแต่ลมหายใจที่อยู่อาศัยไม่มีสุขหัวนอนขอวอนท่านเทวาทุกเรา ขอวอนท่านเทวาทุกเราลูกมาขอเบิ่งเจ้ามาวอนไหวเบิ่งแย่ เหี่ยวแห้งใกล้จะตายแล้วนะ เหี่ยวแห้งใกล้จะตายแล้วนะพ่อปู่เจ้าข้ ช่วยลูกหลานอีกทีจะไม่กลับถ้าไม่ได้ตัวดีจะไม่กลับถ้าไม่ได้ตัวดีขอพึ่งบารมีขอให้ได้หายใจ ถ้าได้ลูกจะสร้างกุศลให้พ้นความจนขอสักไรยังดีต่อไปลูกจะสร้างความดีขอบารมีปู่ช่วยยก จุดธูปจุดเทียนถวายขอลมหายใจให้ลูกหลานอีกทีถ้าไม่ช่วยลูกคงไม่อยู่ดีถ้าไม่ช่วยลูกคงไม่อยู่ดีขอบารมีลูกจะไม่ถูกตายขอวันให้บารมีเจ้าปู่ขอวันให้บารมีเจ้าปู่ที่สัตว์โหที่พาสั่งมองกันสั่งว่านั้นได้เสริมทรงบารมีสั่งว่านั้นได้เสริมทรงบารมีลูกขอทำความดีต่อพระองค์ลูกน้องต่อพระองค์ลูกน้อง
โอ้ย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 
เหี่ยวแห้งใกล้จะตายแล้วนะ เหี่ยวแห้งใกล้จะตายแล้วนะพ่อปู่เจ้าพาช่วยลูกหลานอีกที จะไม่กลับถ้าไม่ได้ตัวดีจะไม่กลับถ้าไม่ได้ตัวดีขอพึ่งบารมีขอให้ได้หายใจ ถ้าได้ลูกจะสร้างกุศลให้พ้นความจนขอสักไรยังดี ต่อไปลูกจะสร้างความดีขอบารมีปู่ช่วยยก จุดธูปจุดเทียนถวายขอลมหายใจให้ลูกหลานอีกทีถ้าไม่ช่วยลูกคงไม่อยู่ดีถ้าไม่ช่วยลูกคงไม่อยู่ดีขอบารมีลูกจะไม่ถูกตายขอวันให้บารมีเจ้าปู่ขอวันให้บารมีเจ้าปู่ที่สัตว์โตโหที่พาสั่งมองกันสั่งว่านั้นได้เสริมทรงบารมีสั่งว่านั้นได้เสริมทรงบารมีลูกขอทำความดีต่อพระองค์ลูกน้องต่อพระองค์ลูกน้อง
ค่ะเป็นก่อนล่ำ วอนปูขอหวยนะคะ วอนปูขอหวยงวดนี้ให้ออกเด้อปูเด้อปูดลบันดาล มื้อนี้วันที่สิบหกพฤศจิกายนสองห้าหกเจ็ดเลขที่ออก เก้าศูนย์จะว่าเด้อ
สาธุสาธุครับ
เลขที่ออกเก้าศูนย์แต่ไม่คู่เฮ็ดได้สองกับเจ็ด
ครับ
อ้าวบ่เนี่ยแล้วเก้าศูนย์ก็สิได้สู้ผู้สู้คนในรอยยิ้มเนาะ
ครับผม
ค่ะเพิ่นจองหมอลำไว้มัดจำหมอลำไว้เก้าสิบบาทแล้วว่าเราบอกพ่อหำเนาะค่ะเนาะ
ครับผม
ค่ะป้าบุญมากนะคะของคุณแม่ประไพเออให้มาเก้าสิบว่าซั่นจองหมอลำไว้ให้พ่อเด้อซั่นผู้ใดสิเอาให้ไปมัดจำไว้เก้าสิบบาทแล้วว่าเนาะ
ครับ ครับผม
นะครับผู้สะกิดใจบ่แน่เลยเนาะ
<chuckles>
อาวันนี้ลำบวงสรวงองค์เจ้าย่าละค่ะสาวอุดรวอนปูคือเฮ็ดจังซี่นะคะหาหลายผลงานก่อนลำนะคะจำได้บ่น้อหนักหน่อยหลายท่าหลาย <laughs> เออลำบวงสรวงองค์เจ้าย่านะคะ
ตำนานองค์นาคีราชินีวังบาดาลเจ้านางถูกเล่าขานเป็นตำนานหลายพันปีเป็นตำนานหลายพันปี